เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานสันกำแพง ONSEN FESTIVAL ครั้งที่ หนึ่ง ณ กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออน
ดีกรมพัฒนา
จังหวัดเชียงใหม่
สังคมและสวัสดิการ
เราจะพยายามคง
โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายบัญญัติกาฬสุวรรณรองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีเปิด
สถานะแบบนี้อย่างน้อยอีกหนึ่งเดือนก็คือเดือนกุมภา ผ่านกลยุทธ์ Five Must Go in Thailand ในมิติ
งานที่จัดขึ้นโดย
Must Try
ททท.ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง
เพื่อเปิดประสบการณ์ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและกิจกรรมพัก
จุดเด่นของงานนี้คือเปิดประสบการณ์แช่ออนเซ็นแบบไทยผสมผสานเสน่ห์น้ำพุร้อนและวัฒนธรรมท้องถิ่น พบกับโซนกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โซนเปิดโลกท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสันกำแพง บียน กิจกรรมไอซ์บาศาสตร์แห่งความเย็นสุดฮิต โซนเวิร์กช็อปและกิจกรรมจากชุมชน ช็อปสนุกใน Artisan Market กับสินค้าเชิงสุขภาพงานคราฟต์และอาหารพื้นถิ่น ดื่มด่ำกับดนตรีบำบัด Healing Music และการแสดงจากวงดนตรีโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้าเที่ยวชมงานและสร้างรายได้หมุนเวียนไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท อย่าพลาด งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้ไปด้วยกัน